3 สิ่งที่ต้องทำทันทีหลังเลิกรา ผมขอแสดงความยินดีกับคุณก่อนเลยนะครับ ที่คุณสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของการเลิกรามาได้ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกโล่งใจ สบายใจ และพร้อมที่จะเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่ แต่ผมอยากให้คุณหยุดคิดสักนิดครับ คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมว่า คุณไม่ได้กำลังพาสัมภาระเก่า หรือเศษซากของกรรมเก่าจากความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบไป ตามไปวางไว้ในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นี่คือความจริงที่น่ากลัวครับ ความเจ็บปวดที่คุณเคยเจอไม่ได้หายไปไหน แต่มันเปลี่ยนสถานะเป็นโปรแกรมอัตโนมัติ เช่นนิสัยชอบระแวง นิสัยไม่กล้าเชื่อใจ หรือนิสัยที่ต้องควบคุมทุกอย่าง และถ้าคุณยังไม่จัดการกับเศษกรรมเหล่านี้ ไม่ว่าคุณจะเจอคนที่ดีและน่ารักแค่ไหน วงจรความเจ็บปวดเดิมๆ ก็จะตามมาทำลายรักครั้งใหม่ของคุณอยู่ดีครับ การจบความสัมพันธ์ทางกายภาพนั้น ง่ายครับ แต่การจบความสัมพันธ์ทางพลังงาน หรือทางกรรมนั้น ต้องใช้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่า และต้องอาศัยการลงมือทำอย่างจริงจัง ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้ 3 สิ่งที่คุณต้องทำทันทีหลังความสัมพันธ์จบ เพื่อให้คุณตัดกรรมที่เป็นหางเสือจากความรักเก่าได้อย่างสิ้นเชิง และทำให้รักครั้งใหม่ของคุณเริ่มต้นด้วยบุญที่บริสุทธิ์ ถ้าคุณพร้อมที่จะล้างไพ่ชีวิตรักครั้งใหม่ แล้วไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 1 การอโหสิกรรมที่ทรงพลังที่สุด ตัดเจตนาโทษ สิ่งแรกที่คุณต้องทำอย่างเร่งด่วนและทรงพลังที่สุด คือการอโหสิกรรมครับ แต่ไม่ใช่การอโหสิกรรมแบบท่องจำนะครับ แต่เป็นการอโหสิกรรมที่ตัดความคาดหวังในตัวรักเก่า และความรู้สึกผิดในตัวคุณเอง หลายคนเข้าใจผิดว่าการให้อภัยเขาแล้วจะทำให้เขาสบาย แต่ความจริงคือการไม่ยอมให้อภัยตัวเองหรือเขา คือการผูกพลังงานแห่งความแค้นและความรู้สึกผิดไว้ในใจเรา การปล่อยให้มันจบอย่างแท้จริง คือการประกาศว่าบัญชีหนี้กรรมนี้เป็นศูนย์แล้วครับ ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง คุณนิดเลิกกับแฟนเก่าที่นอกใจมา 6 เดือนแล้ว แต่ทุกครั้งที่มีคนใหม่เข้ามา คุณนิดจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือไม่สมควรได้รับความรักที่ดี อาการนี้แหละครับ คือเศษกรรมที่ทำลายความมั่นใจในรักใหม่ เพราะคุณนิดยังไม่ได้อโหสิกรรมให้ตัวเองอย่างแท้จริงครับ คุณนิดกำลังพยายามชดใช้ความผิดพลาดในอดีต ด้วยการปฏิเสธความสุขในปัจจุบัน ดังนั้น วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องคือ ให้คุณอโหสิกรรมให้ตัวเองที่เคยเลือกผิดพลาด และเริ่มต้นรักตัวเองใหม่ ในฐานะคนที่มีค่าพอที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เมื่อพลังงานโทษตัวเองถูกปล่อยออกไป คุณก็จะพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ที่บริสุทธิ์เข้ามาอย่างแท้จริง เมื่อคุณตัดความรู้สึกผิดและความแค้นแล้ว คุณต้องสร้างพื้นที่ว่างในใจเพื่อความสุขใหม่ ซึ่งนั่นนำเราไปสู่สิ่งสำคัญที่2ครับ ข้อที่ 2 การเว้นวรรคเพื่อเยียวยา หยุดวงจรความคุ้นเคย สิ่งสำคัญที่2ที่คุณต้องทำคือ การเว้นวรรคจากความสัมพันธ์ใหม่ เพื่อใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงครับ การรีบกระโดดเข้าสู่รักใหม่ทันที มักจะเป็นการใช้คนใหม่ มาเป็นยาแก้ปวดเพื่อหลีกหนีความเจ็บปวดจากคนเก่า ซึ่งเป็นแม่เหล็กแห่งความกลัวความโดดเดี่ยว การทำเช่นนี้เป็นการผูกพลังงานทางกรรมในรูปแบบใหม่โดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง คุณเต้เลิกกับแฟนแล้วรู้สึกเหงามาก จึงรีบใช้แอปหาคู่ทันที เพราะไม่อยากอยู่คนเดียว ผลลัพธ์คือ คุณเต้ดึงดูดคนที่ไม่จริงจัง หรือมีปัญหาเข้ามา เพราะคุณยังอยู่ในสภาวะขาดแคลน และต้องการการเติมเต็ม ดังนั้น วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องคือ ให้เวลากับตัวเองอย่างน้อย 3-6 เดือน เพื่อค้นหาความสุขจากภายใน โดยไม่มีใครอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่คือการสร้างบุญแห่งอิสระให้กับตัวเอง และทำให้คุณเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่ ในสภาวะที่เต็มแล้ว ไม่ใช่ขาด เมื่อใจเราเต็มแล้ว และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เราต้องมาจัดการกับพฤติกรรมที่เคยทำผิดพลาดในอดีต ซึ่งนำเราไปสู่ข้อสุดท้ายครับ 3. ข้อที่ 3 การเขียนกฎของตัวเองใหม่ ปลดพฤติกรรมเก่า สิ่งสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด คือการเขียนกฎและขอบเขตความสัมพันธ์ใหม่ ก่อนรักใหม่จะเริ่ม นี่คือการจัดการกับเศษพฤติกรรมที่ทำลายความสัมพันธ์ในครั้งที่แล้ว เศษพฤติกรรมที่ว่านี้อาจเป็นนิสัยชอบควบคุม นิสัยชอบยอมคน หรือนิสัยไม่กล้าพูดความต้องการของคุณ การไม่จัดการกับสิ่งนี้ หมายความว่าคุณจะทำซ้ำแบบเดิมในความรักครั้งใหม่เสมอ ตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง ในความสัมพันธ์เก่า คุณนัทเป็นคนยอมตามใจคนรักทุกอย่าง จนตัวเองเหนื่อย ผลลัพธ์คือ หากคุณนัทยังไม่เปลี่ยน พฤติกรรมนี้จะตามไปทำให้ความรักใหม่ มีปัญหาเดิมๆ เพราะคู่ใหม่จะเข้ามาทำหน้าที่ผู้เอาเปรียบตามที่นัทอนุญาต ดังนั้น วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องคือ ให้คุณนัทเขียนกฎที่ชัดเจน 3 ข้อ ว่าฉันจะไม่ทำสิ่งนี้อีกในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เช่น 1. ฉันจะจัดสรรเวลาส่วนตัวให้กับการออกกำลังกายเสมอ 2. ฉันจะพูดไม่เมื่อรู้สึกไม่สบายใจ 3. ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกฉัน การทำเช่นนี้คือการสร้างบุญ แห่งการเคารพตนเองที่จะดึงดูดคนที่เคารพคุณเข้ามาแทนที่ ครับ การจบความสัมพันธ์อย่างมีสติ คือการสร้างบุญแห่งปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันคือการหยุดวงจรความทุกข์ทั้งหมด อย่าให้เศษกรรมจากรักครั้งเก่าตามไปทำลายอนาคตของคุณ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างบริสุทธิ์ครับ คุณจะเลือกที่จะรีบกระโดดเข้าสู่รักใหม่ ด้วยเศษกรรมที่ติดตัวมา แล้วคุณล่ะครับ ใน 3 ข้อนี้ เศษกรรมข้อไหนที่คุณคิดว่าคุณต้องจัดการเป็นอันดับแรกก่อน ที่คุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ การยอมรับและลงมือทำคือการสร้างบุญที่แท้จริง อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ตอนนี้ ให้กับคนที่กำลังเยียวยาหัวใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ